มาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ารถโดยสารที่น่าสนใจกันนะครับหากย้อนกลับไปก่อนที่จะถึงเทศกาลสงกรานต์หลายท่านคงจำกันได้นะครับว่าราคาน้ำมันที่แพงดีเซลที่เกินกว่า สามสิบ บาทต่อลิตรนั้นมีเสียงเรียกร้องขอขึ้นราคาค่าโดยสารแต่ว่าทางรัฐบาลเองนั้นก็พยายามที่จะชะลอเรื่องนี้โดยบอกว่าหลังสิ้นสุดสงกรานต์แล้วค่อยว่ากันใหม่กับการประชุมของคณะคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้ในที่สุดก็มาถึงแล้วนี่นะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถสองแถวหรือแม้แต่รถโดยสารรถร่วมบขสตามต่างจังหวัดต่างก็อดรนทนรอกับไม่ไหวเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นก็เป็นผลมาจากที่ราคาน้ำมันดีเซลก็แพงเกิน สามสิบ บาทต่อลิตรในขณะเดียวกันรถโดยสารสาธารณะบางประเภทแม้จะปรับเปลี่ยนมาใช้ เอ็น จี วี กับ แอล พี จี แต่ก็มีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นตามมติของทางด้านกระทรวงพลังงานซึ่งจะต้องมีการปรับขึ้นทั้ง เอ็น จี วี และก็ แอล พี จี จากปัจจัยทั้งหมดนี่แหละครับส่งผลให้กับต้นทุนในการปรับขึ้นของราคาค่าโดยสารจึงมีการที่จะต้องทบทวนแล้วก็พิจารณาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ